สวัสดีค่ะทุกคน เมนูดินเนอร์วันนี้ของเราคือต้มยำพาสต้าค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยจ้า ก่อนอื่นเรามาผัดเครื่องต้มยำให้หอมก่อนนะคะทุกคน ผัดจนกว่าเครื่องจะหอมนะคะทุกคน เมื่อเครื่องหอมแล้วเราเติมนมคาร์เนชั่นลงไปค่ะ คนให้เครื่องละลายค่ะ แล้วเราก็เติมพริกเผาลงไปค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ เมื่อเครื่องละลาย เติมใบมะกรูดหั่นฝอย คนอร์ แล้วก็น้ำปลานิดนึงค่ะ เราจะเติมน้ำตาลลงไปนิดนึงด้วยนะคะ ข้างล่างข้างล่าง เสร็จแล้ว ตักใส่จานค่ะทุกคน นี่ เสร็จแล้วต้มยำพาสต้าของเรา จัดจานให้สวยงามค่ะ และนี่ค่ะ เสร็จแล้ว ต้มยำพาสต้ากุ้งของเรา สวยๆ น่ากินมากเลยนะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า